ร้าน ZGOLDTH บริการรับเติมเกมหลากหลายเกมนะครับ ได้รับความไว้วางใจจากลูกค้ามากกว่า หนึ่งแสน ราย ตอนนี้เขารับเติมเกมอย่าง Solo Leveling Arise ด้วยนะครับ เติมผ่านหน้าเว็บพร้อมใช้คูปองส่วนลดได้เลย และยังมีเกมอื่นอีกมากมายนะครับ เติมรวดเร็วทันใจคลิกผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลย สวัสดีทุกคนนะครับ ก็หลังจากที่ผมได้มีการรีวิวในส่วนของน้องมินนี่แล้วก็โซยอนไปต่อไปก็จะเป็นน้องคนสุดท้ายก็คืออูกี้นะครับโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าน้องอูกี้เนี่ยเล่นยังไงให้ดีที่สุดนะครับ เพราะน้องมี skill ที่ค่อนข้างจะเข้าใจยากแล้วก็อะไรต่างๆด้วยนะครับ แต่ถ้าดูคลิปจบคุณจะเข้าใจหลักการใช้งานเนาะอาจจะยากหน่อยนะครับ แต่ก็ถือว่าแล้วการประสิทธิภาพก็จะสูงกว่าเอซิลถ้าไม่นับว่าเล่นยากนะครับสำหรับทักษะของน้องนะครับมาดูที่อาวุธกันก่อนนะอาวุธของน้องก็คือพลังชีวิตเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์พอน้องเป็นสาย เอช พี นะครับแล้วก็ถ้าเปิดใช้ Effect Full Burst ปริมาณ damage ถ้าไฟขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์นะสิบห้า วิคือน้องเป็นเบรกอ่ะเป็นเบรกที่มี damage นะครับ damage เยอะด้วยโอเคส่วนต่อไปจะเป็นของ skill นะครับ skill สำหรับแนวทางการอัพจะเป็น skill Core Attack สอง หนึ่ง แล้วก็ ulti นะครับหรือจะอัพ skill ก่อนแล้ว Core Attack ก็ได้นะ อันนี้แล้วแต่บุคคลนะครับสำหรับทักษะติดตัวนะครับ มันจะมีหลาย skill ที่เขียนว่า M Crush M Shendo Scream M Upper Kick อะไรประมาณนี้นะคุณจำง่ายๆว่าลักษณะ skill จะเหมือนของโซยอน คือมีการเปลี่ยนรูปแบบนะครับ แต่ว่าโซยอนจะเปลี่ยนรูปแบบคือใช้ skill สอง เสร็จปั๊บ skill สอง จะเปลี่ยนรูปแบบ skill หนึ่งกับสองซ้ำอีกรอบนึง แต่ว่าถ้าเป็นอูกี้เนี่ยกด skill ไหนก็ได้นะครับหนึ่งครั้งแล้วตามด้วย Core Attack จะเป็นการทำให้ Full Burst ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทันทีนะครับ พอ Full Burst ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสร็จปั๊บ มันจะ reset skill เพราะ skill ถูกแบ่งเป็นสองชุด คือชุดแรกที่เป็นรูปไอคอนตอนนี้นะครับแล้วก็จะมีชุดสองที่เป็นไอคอนแบบนี้ ซึ่งพอขึ้นชุดสอง cooldown skill ชุดแรกมันจะหายไปนะครับและทุกครั้งที่กด skill ทั่วไปจะมี Core Attack ติดตลอด หมายความว่าถ้าคุณเล่นแบบเป็นสองประเภท ก็คือประเภทเล่นเอามันนะครับ คุณจะกด Core Attack ได้แค่สองครั้ง แต่ถ้าคุณเล่นประสิทธิภาพคุณจะกด Core Attack ได้สี่ครั้งนะครับ มันจะต้องแยกกันประมาณนี้เนาะ ซึ่งทุกครั้งที่เราใช้ skill ชาวคิกนะครับ หรือว่า skill นี้มันจะทำการเพิ่มเอฟเฟกต์เบรกให้เราด้วย แต่ไม่มีทักษะนี้นะครับ แต่เพิ่มเบรกได้เนาะ ซึ่งจะมีทักษะ Full Burst เข้ามาเกี่ยวคือเป็นการชาร์จหมัด ซึ่งไอคอนอยู่ตรงกลางตัวละครคือตรงนี้นะครับ เดี๋ยวขึ้นให้นะ ก็วิธีการชอบบอกไปแล้วก็คือ skill หนึ่งครั้งตามด้วย Core Attack มันจะเต็มเลยนะครับ ส่วนต่อไป Tempo Tempo นี้ไม่ต้องจำอะไรมากครับ คุณจำแค่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มัน stack ครบ สิบห้า ครั้ง มันจะเปิด Full Burst นะครับ ซึ่ง Full Burst อันนี้ skill ต่างๆนะครับ มันจะเปลี่ยนที่ผมบอกนะ มันจะเป็น skill หนึ่งกับ skill สองเป็นอีกหนึ่ง skill แล้วก็จะได้เอฟเฟกต์ด้วย เอฟเฟกต์เบรกจะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ skill Core Attack อันนี้ตามที่ผมบอกนะ ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เข้า Full Burst นะครับ ปริมาณเบรกมันจะเพิ่มขึ้น อันนี้ก็อย่าลืมเนาะ แล้วก็สถานะ Full Burst นะครับ เพิ่มปริมาณ damage ชาวคิวมาขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พลังชีวิตสูงสุด สิบเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลาต่อเนื่อง สิบ วินาทีนะครับ แล้วก็ทุกครั้งที่คุณเปิด Full Burst คุณอยู่ Super Armor ก็คือโดนตีแล้วไม่ล้มนะครับ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เอฟเฟกต์หมดก็จะลบเอฟเฟกต์ Tempo ออกไปเนาะสำหรับทักษะหนึ่งดาวนะครับ Full Burst จะเติมได้ง่ายขึ้นเนาะ แล้วก็เมื่อไหร่ก็ตามที่เราใช้ skill โดนศัตรูนะครับที่เป็น skill ทั่วไป จะติดสถานะ Distortion นะครับ แล้วก็ถ้าใช้ ulti จะติดสถานะ Breakdown ซึ่ง Distortion สามอัปเกรดเป็น Breakdown ได้ด้วยการครบสาม stack นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณใช้สกิลทั่วไปติดครบ สาม ครั้ง Distortion จะเปลี่ยนไปเป็น Breakdown นะครับสถานะตามนี้เนาะปริมาณ damage เพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ stack สาม ครั้งก็ เก้า นะครับ ระยะเวลาต่อเนื่อง สิบ วินาที แต่ว่าถ้าคุณ stack ครบ สาม ครั้ง มันจะอัปเกรดเป็น Breakdown นะครับ คือปริมาณ damage ศัตรูได้รับเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ปริมาณ damage ธาตุไฟได้รับเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ตลอดระยะเวลา ยี่สิบ วินาที แล้วก็ Breakdown ไม่สามารถซ้อนกับ Distortion ได้นะ เพราะ Breakdown เป็นขั้นเหนือกว่านะครับสองดาวพื้นฐานก็คือเพิ่มเอฟเฟกต์เบรกเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สาม ดาวอัปเกรดเอฟเฟกต์ Full Burst นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราใช้สกิล Kill the Stage หรือ ulti นะครับ จะมีการเพิ่มเอฟเฟกต์ Afterglow เข้ามา ซึ่ง Afterglow อันนี้ตามที่เขาเขียนไว้นะครับว่าให้ทั้งทีมเนาะ ส่วน สาม ดาวก็จะอัปเกรดเอฟเฟกต์ Full Burst นะครับ จากตอนแรกที่มันเพิ่มแค่ ยี่สิบห้า สิบ สิบ นะครับ จะกลายเป็น ห้าสิบ สี่สิบ ยี่สิบห้า คือปริมาณ damage เพิ่มขึ้นเยอะเนาะ แล้วก็ถ้าคุณปลด สาม ดาวนะครับ ทุกครั้งที่คุณใช้สกิลพวกนี้เข้านะ มันจะฟื้นฟู power gauge ให้ทันที ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทุกสกิลนะครับ คืออ่ะสกิลหนึ่งไปก็เพิ่ม ยี่สิบ สกิลสองไปก็เพิ่ม ยี่สิบ สกิลหนึ่ง สอง ตอนรีสกิลก็เพิ่ม ยี่สิบ นะครับ คือ power gauge คุณอาจจะตันไวมาก แต่ cooldown ไม่ได้ลดนะครับ ย้ำว่า cooldown ไม่ได้ลดนะ แล้วก็จะมาใช้เอฟเฟกต์ Super Armor เหมือนเดิมนะครับ ต่อไปทักษะ Afterglow อันนี้ปริมาณ damage สร้างแก่เป้าหมายสาเบรกเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ปริมาณ damage สกิลทั่วไปและ ultimate เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ปริมาณ damage critical สิบห้าเปอร์เซ็นต์อันนี้มอบให้ทั้งทีมนะครับ ระยะเวลาต่อเนื่อง ยี่สิบ วินาที ส่วน สี่ ดาวเพิ่มปริมาณ damage ธาตุไฟ ห้าเปอร์เซ็นต์ต่อ หนึ่ง คน สาม คนก็ สิบห้า นะครับ ซึ่งมันจะไม่เหมือน เอซิลนะ เอซิลอ่ะจะเพิ่มพลังโจมตีกับเพิ่มทะลุป้องกัน แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ damage ธาตุไฟตัวใหม่เข้ามา พลังป้องกันอะไรมานี้นะครับ สายโจมตีจะไม่สามารถใช้ได้เลย นี่คือข้อเสียนะครับสำหรับทักษะ สี่ ดาวนะครับ ปริมาณ damage ธาตุไฟเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ต่อ หนึ่ง คนก็ สาม คนก็ สิบห้า เนาะซึ่งคำว่าปริมาณ damage เราไม่ได้สนใจนะครับว่าต้องเป็นโจมตีหรือต้องเป็น defense มันจะไม่เหมือนของเอซิลนะเอซิลจะเพิ่มไปแค่โจมตีกับทะลุป้องกันนะครับ ซึ่งผมคิดว่าในอนาคตอะตัวละครที่เป็นสาย damage defense จะเยอะมากกว่านี้นะครับ ฉะนั้นนี่ถือว่าจะเป็นตัวละครเบรกสำหรับการใช้แข่งอีเวนต์รอบหน้า ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอีเวนต์รอบหน้าจะเป็นธาตุอะไรนะครับ แต่แน่ๆคือคงไม่ใช่ธาตุไฟเลยแน่นอน เพราะว่าช่วงนี้จะเป็นของมืดกับแสงเนาะ ส่วน ห้า ดาวอัปเกรดเอฟเฟกต์ Distortion แล้วก็ Breakdown Afterglow นะครับ Distortion จากตอนแรกที่เป็น สาม จะกลายเป็น หก นะครับ คือปริมาณ damage ตรงนี้เพิ่มขึ้น อันนี้เราไม่ค่อยได้ใช้นะครับ เพราะว่าเราจะลองอัปเกรดเป็นในส่วน Breakdown เลย ซึ่ง Breakdown นี้จากตอนแรกที่เป็นในส่วนของ สิบห้า ยี่สิบ จะกลายเป็น ยี่สิบ ยี่สิบห้า นะครับ ระยะเวลาเพิ่มขึ้นอีก สิบ วินาทีจาก ยี่สิบ เป็น สามสิบ วิเนาะ Afterglow ตอนแรกที่เป็นสถานะในส่วนของ สิบ ห้าสิบห้า นะครับ จะอัปเกรดเป็น สามสิบ และ ยี่สิบ คือเพิ่มสถานะขึ้น แล้วก็เพิ่มระยะเวลาขึ้นตามลำดับนะครับก็เปรียบเทียบระหว่างน้องอูกี้กับเอซิลนะครับเอซิลสามารถเก็บ stack ได้เยอะกว่านะ คือปริมาณ damage เราขึ้นกับธาตุไฟของเอซิลอะถ้าแยกกันปริมาณ damage จะเก็บได้ สามสิบ แล้วก็ธาตุไฟอีก สามสิบรวมกันเป็น หกสิบ นะครับ แต่ว่าสมมุติว่าคุณมีระยะเวลา สี่ นาทีในการตีแล้วกันนะ กว่าคุณจะสามารถทำให้ครบร้อยได้นะครับ อย่างไวสุดเลยคือ สอง นาทีหรือครึ่งเกมนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นกรณีของอูกี้น้องสามารถ stack แบบไงดีอะคือสามารถพุ่งไป สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ในต้นเกมเลยนะครับ แต่ย้ำว่ามัน สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ทั้งเกมเลยก็จริง แต่ เอซิล อะมันจะ stack ได้ หกสิบ ตอนท้ายเกมนะครับ คือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์หลักการก็คือตัวเนี้ย มาไวนะครับ มาไวแต่เบากว่าตัวที่มาช้า มาช้าหกสิบ มาไวสี่สิบห้านี่อยู่ที่บุคคลนะครับ ว่าคุณชอบแบบไหนมากกว่าเนาะ ส่วน Artifact เราก็จะใส่เป็นในส่วนของละโมบนะครับ หรือไม่ละโมบเราก็ใส่เป็นในส่วนของโกลาหล เพราะว่าเนื่องจากน้องเป็นสายเบรกนะครับ อยู่ที่ว่าคุณอยากเอาอัตราคีหรือถ้าจุดอ่อนเนาะ ส่วน core attack ผมแนะนำว่า core ชิ้นแรกตรงนี้นะครับ แนะนำว่าให้ใส่เป็นในส่วนของอสูรไร้นามก็คือเมื่อ skill ultimate ไปแล้วนะครับ ปริมาณ damage critical เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นาน แปด วิเพราะว่าตัวละครตัวนี้นะครับ เราใช้ เอช พี ในส่วนของพลังโจมตีเราเลยไม่ได้ใช้ อันนี้คือที่ผมใส่มาเพราะว่าผมให้คาเรตเป็น damage หลักอยู่นะครับ ไม่ต้องแปลกใจเนาะ ส่วนคอที่สองตรงนี้นะครับ แนะนำว่าให้ใส่เป็นตัวนี้นะคือฟันปูเฝ้าดูนะครับ แต่นี้คือผมใส่เป็นของพี่ซองเพราะว่าอัตราคีน้องไม่ค่อยมีเนาะ แนะนำว่าให้ใส่ตรงท่าจะดีกว่านะครับ ส่วนแต่ที่เขาต้องการก็มีเขาเขียนบอกไว้อยู่นะ คือพลังชีวิตอัตราคีแล้วก็ damage นะครับ ส่วนที่เหลือก็อาจจะเป็นปริมาณ damage ทะลุป้องกันก็ได้นะ ผมแนะนำว่าปริมาณ damage เนี่ยควรสัก สามสิบ นะครับ damage คีสักประมาณสักสองร้อยนะครับสำหรับการจัดทีมนะครับ เนื่องจากน้องเป็นธาตุไฟนะ ตอนนี้ผมบอกว่าน้องมาแทนตำแหน่งเอซิลนะครับ ฉะนั้นตำแหน่งที่น้องควรยืนก็จะเป็นเบรกแล้วก็สลับแค่เอซิลนะครับมาเป็นในส่วนของอูกี้เท่านั้นเลย
나 불 렀어?
ส่วน สอง ตัวที่เหลือก็แล้วแต่นะครับ แต่ตัวกลางเนี่ยยังไงเราก็ต้องรอของจีน่าเป็น support เพียงตัวเดียวนะครับ แต่ว่าตัว damage อันเนี้ยอยู่ที่ว่าคุณอยากเล่นยูซูฮยอนหรือว่าคุณอยากเล่นคานาเอะนะครับ
안목 이 좋 네. 불렀나?
อันนี้ผมขอเล่นยูซูฮยอนแล้วกันนะ
그럼 이 만.안목 이 좋네.
เพราะว่าด่านฟาร์มเขาเน้นทะลุป้องกันซะส่วนใหญ่นะครับ ส่วนใครต้องการเล่นอูกี้เป็น damage หลักสำหรับใครที่ตามน้องนะครับ ก็ใช้สองหัวเงาเป็นทัสได้ เพราะว่าน้องเนี่ยเน้น core attack เป็น damage นะครับ ก็ได้ส่งทัสไปเนาะก็จะเพิ่ม damage core attack เพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์เนาะ ส่วนข้อเสียอย่างหนึ่งของน้องเลยก็คือน้องเป็นสายแท้งนะครับ แท้งยังไม่มีหัวเงาตัวไหนที่สามารถเพิ่มค่า status ให้ได้นะครับ คือคำว่าค่า status ก็คือพลังตรงนี้นะครับ ซึ่งมันจะบวก status ให้เยอะมากเลยนะอ่ะผมนับแค่ตรงนี้นะครับ นับแค่สถานะเพิ่มเติมนะห้าร้อยครับ พันห้าร้อยครับ พันห้าร้อยแล้ว หมายความว่า status คุณน่ะหายไปทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย หน่วยนะครับ คือ เอช พี ไป หนึ่งพันห้าร้อย ถือว่าเยอะนะครับ ไม่รวมที่ว่าค่าแม่นยำ ค่าพลังเวท ค่าทะลุป้องกันแบบนี้หายไปนะครับ คือในบรรดาของสองคนนี้หรือว่าบาลันกับยอกมุนนะครับ บาลันเนี่ยจะเด่นเรื่องของ assassin ส่วนยอกมนจะเด่นเรื่องของ Ranger นะครับ เพราะว่า สอง สายข้างล่างมันเหมือนกันเนาะอ่าสังเกตนี่เป็นรูปคาถาหรือว่า mage นะครับ แล้วก็เป็นรูปดาบคือ fighter ส่วนบาลันก็เป็นคาถาแล้วก็ fighter เหมือนกัน แต่ว่าข้างบนเนี่ยแตกต่างกันนะครับ ยังไม่มีในส่วนของแทงเข้ามา ฉะนั้นถ้าน้อง damage จะเบากว่าตัวปกติก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ โอเคเข้าเกมมาปั๊บคุณจะเห็นนะครับว่าหน้าจอเราจะมีในส่วนของรูปหมัดอยู่ข้างล่างนะครับ ซึ่งวิธีการเติมเกจผมก็ได้บอกไปคร่าวๆแล้วนะว่าให้กด skill หนึ่งครั้งก็ตามด้วย Core Attack นะครับ ถ้าคุณปลดหนึ่งดาวมันจะชาร์จเต็มทันทีเนาะ เดี๋ยวลองให้ดูนะครับ อ่ะผมจะลองสตาร์ทด้วย skill หนึ่งนะครับ ต่อยไปหนึ่งรอบ แล้วต่อยซ้ำหนึ่งครับ เห็นไหม skill ผมจะเปลี่ยนไปแล้วก็พวกผมจะเปิดนะครับ ทุกครั้งที่เรากด skill Core Attack จะเกิดตลอดนะครับ โอเค ทีนี้ผมจะมาแนะนำ combo ในการเล่นนะครับ ย้ำว่า combo แต่ละคนไม่เหมือนกันเลยนะสำหรับผมนะผมจะสตาร์ทด้วย สอง ก็คือการตัดขานะครับ เพราะมันทำให้ศัตรู stun แล้วก็ต่อด้วย Core Attack แล้วก็หนึ่ง Core Attack ครับสอง Core Attack อันนี้เป็น combo แบบเรียบเรียงนะครับ มันจะมี combo รวดเร็วด้วยก็คือกด skill โดยที่เราไม่จำเป็นต้องสนในส่วนของ combo นะครับ แต่ว่าคุณจะเสีย Core Attack ไปนะ ซึ่งการเสีย Core Attack มันหมายความว่าเวลาที่คุณเจอบอสที่มีเกจเบรกนะครับ คุณจะเบรกช้าอ่ะผมจะลดเลยให้ดูนะครับหนึ่ง สอง Core Attack ครับผม สอง หนึ่ง เห็นไหมจากปกติผมกดได้สี่ที ผมจะเหลือเพียงแค่สองทีนะครับ ฉะนั้นคุณสามารถเลือกได้นะว่าคุณชอบแบบไหนนะครับ สรุปโดยรวมสำหรับน้องอูกี้นะครับ ผมมองว่าน้องอาจจะยังใช้งานยากอยู่ เพราะว่าหลักการใช้งาน skill น้องเราไม่สามารถที่จะแบบรีบกดรีบสลับหรือว่าเน้นการ combo สนุกได้นะครับ ถ้าคุณต้องการที่จะเน้นประสิทธิภาพ คุณก็จะต้องเล่นอีกแบบนึง แต่ถ้าคุณต้องการเล่นแบบสนุกก็เล่นอีกแบบนึงนะครับ มันมีวิธีการเล่นที่แตกต่างกันอยู่ที่มุมมองคนนะ แต่สำหรับผมผมมองว่าน้องดีกว่าเอซิลเพราะเนื่องจากที่ว่าถึงน้องจะ stack น้อยกว่าเอซิล สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าด้วยความที่มาปั๊บมันสามารถ stack สี่สิบห้า ได้เลย แล้วก็น้องสามารถมอบปริมาณ damage ที่สร้างเพิ่มขึ้นไปได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณธาตุไฟ สาม คนเนาะ อันนั้นผมมองว่าสามารถกลบข้อที่หายไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ นี่ที่มุมมองแต่ละคนเนาะ แล้วก็ทุกคนสำหรับวันนี้มีมันนี้เจอกันคลิปหน้านะครับ